วันนี้ดอกซากุระเพิ่งเริ่มจะบานค่ะ สวยมากเลยนะคะ อัปเดตสตรอเบอรี่นะคะ
อากาศยังหนาวอยู่แล้วก็ไม่มีแมลงมาผสมเลยค่ะ โอเคได้แล้วค่ะกะหล่ำปลีค่ะ ปลูกถี่กันต้นมันก็จะเล็ก ได้แล้วค่ะต้นหอมนะ
อาหารของวันนี้เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิกับผักลวกนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก้อยก็จะพาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก้อยจะพาไปอัปเดตสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามถึงสตรอเบอรี่นะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปก้อยก็จะพาไปดูดอกซากุระค่ะ ดอกซากุระเพิ่งเริ่มจะบานนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เช่นเคยนะคะ สำหรับปีนี้แถวไซตามะหรือว่าแถวโตเกียว ดอกซากุระจะบานช้าค่ะ อาทิตย์นี้ก็เลยเป็นอาทิตย์แรกที่ซากุระจะเริ่มบาน เดี๋ยววันนี้ก้อยก็จะพาไปสวนไปเก็บผักค่ะ แล้วก็ไปอัปเดตสตรอเบอรี่ จากนั้นเดี๋ยวก้อยจะพาไปดูดอกซากุระแรกนะคะ
เดี๋ยวก้อยจะพามาอัปเดตสวนสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ที่ก้อยปลูกอยู่ของปีนี้นะ มีทั้งหมดสอง สามแปลงนะคะ เป็นสามแปลงแบบนี้ค่ะ คือสองแปลงติดกันมันแปลงใหญ่เนาะ แล้วก็อีกสองแปลงเล็กตรงนู้นนะคะ ก็คือรวมกันก็สามแปลงค่ะ หนึ่งแปลงใหญ่สองแปลงเล็ก ก็เริ่มที่จะมีดอกนะคะ แต่ว่าดอกเขายังไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็คิดว่าอากาศแบบนี้นะ น่าจะไม่ติดนะคะ ชุดแรกของสตรอเบอรี่ที่ออกอันนี้ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ที่ มีดอกค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเป็นลูกที่สมบูรณ์ได้ ถ้าเป็นก็น่าจะเป็นลูกเบี้ยวๆนะคะ เพราะว่า อากาศยังหนาวอยู่ แล้วก็ไม่มีแมลงมาผสมเลยค่ะ ก้อยก็ไม่ได้มาเพราะฝนตกนะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามันมีน้ำแฉะๆอยู่นะ ก็เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะติดนะคะ ล็อตนี้ ล็อตแรก แล้วก็มันจะ มีสตรอเบอรี่ที่ยังไม่ฟื้นจากความหนาวเนาะ จะเห็นว่ามีต้นที่ไม่เท่ากันนะคะ สูงบ้างต่ำบ้าง เล็กบ้างใหญ่บ้าง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่เพิ่งจะรอดหนาว ก็คือบางต้นก็เน่านะคะ เพราะอากาศเย็นเกินไป เดี๋ยวอันไหนที่มันตายก็ต้องเอาสตรอเบอรี่มาแซมนะคะ มาซ่อม จากการที่ก็จะแยกเอากอที่มันแน่นๆออกนะ เอาให้มันมีสตรอเบอรี่ที่ ประมาณหนึ่งต้นสองต้นแค่นั้นนะคะ ต่อหลุมนะ ถ้าเกิดมีเยอะเกินไปก็เวลาที่มันออกดอกก็จะ แน่นกันเกินไป พวกแมลงเนี่ยมันก็จะหาดอกไม่เจอ ก็ผสมแล้วมันก็จะเบี้ยวนะคะ ก็จะไม่ได้สตรอเบอรี่ที่ดี หรือว่าลูกมันจะไม่ใหญ่ แล้วก็ อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นลูกสตรอเบอรี่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้รับการผสมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บ กะหล่ำปลีนะคะ เห็นว่าเขาแตกแล้วเพราะว่าอากาศมันอุ่นขึ้นค่ะเนี่ยค่ะ อุ่นจนกระทั่งเขาแตกนะ คือดอกข้างในจะแทงทะลุขึ้นมาค่ะ ก็เลยไม่เอาดอกนะคะ ฉะนั้นจะต้องรีบกินแล้วค่ะ หัวนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บเลยนะคะ ครั้งที่แล้วก็เก็บไปหัวหนึ่งเหลือหัวนี้ไว้เนาะ ก็กินไม่ทัน วันนี้ก็จะเก็บไปเลยค่ะ เอาไว้ที่บ้านนะ ผักมันลงไปนอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลง เพื่อจะได้เห็นแกนด้านในจะได้ตัดนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ตัดใบทิ้งค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาดู นี่ค่ะ ขาดแล้วนะ โอเคได้แล้วค่ะกะหล่ำปลีค่ะ เดี๋ยวจะถอนต้นหอมนะคะ ต้นหอมเป็นต้นหอมที่ก้อยเพาะจากหัวหอมนะคะ ใช้เป็นต้นหอมค่ะ ก็เอาหัวหอมที่เหลือๆจากห้องครัวมันงอกนะคะ กินไม่ทันก้อยก็เอามาเพาะไว้นะ เอามาเพาะไว้ให้มันเป็นต้นหอมไว้สำหรับทำกับข้าวค่ะ ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นหัวหอมนะคะ เพราะว่า หัวหอมมันใช้เวลาเยอะ ก้อยก็ไม่ชอบพื้นที่ในการปลูกหัวหอมด้วยค่ะ มันชอบเป็นเชื้อรานะ ก้อยก็ เลยปลูกเอาแค่ต้นหอมอย่างเดียว พอเป็นต้นหอมแล้วก็ถอนกินเลยค่ะ ก็จะได้ปลูกผักหมุนเวียนได้มากกว่า เพราะว่าหัวหอมมันใช้เวลาเนาะ ก็เสียเวลา ผักก้อยก็ปลูกได้น้อยนะคะ เนี่ย เอาต้น เอาต้นใหญ่ๆไปกินก่อน ก็จะถอนให้มันห่างๆกันด้วย เวลาที่เราแบบ เวลาที่เรามาเก็บต้นมันก็จะได้ใหญ่ด้วยค่ะ ถ้าติดปลูกถี่กันต้นมันก็จะเล็ก ได้ละค่ะต้นหอมนะ เก็บดอกของโคมัตสึนะนะคะ หรือผักกาดกวางตุ้งค่ะ นี่ค่ะ กรอบๆเลย นี้เดี๋ยวให้รออีกยาวอีกหน่อย ก็เก็บเลย เนี่ย เก็บไปกินอ่ะลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ได้มาขนาดนี้นะ หนึ่งกรัมค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาแขนงของบรอกโคลีค่ะ แขนงบรอกโคลีก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะ เหลือแบบเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะถอนต้นทิ้ง ก็จะเก็บไปให้หมดเลย เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าทำไมก้อยไม่เก็บเอาเมล็ดนะคะ เพราะว่าเมล็ดของบรอกโคลีเนี่ยค่ะ ถ้าเราปลูกหรือว่าเก็บเมล็ดเอาบรอกโคลี กะหล่ำปลีนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกคาโลลาบีนะคะ ไอหัวกะหล่ำปมอะค่ะ ถ้าเราเก็บพร้อมกันนะคะ ในปีนั้น เมล็ดมันจะเกิดการกลายพันธุ์เนาะ มันจะผสมกันหมดเลย แล้วก็จะกลายเป็นบรอกโคลีที่ต้นเตี้ยเหมือนกะหล่ำปมมันนะคะ ซึ่งซึ่งก้อยเคยมีประสบการณ์เก็บมาแล้ว แล้วมันไม่ได้พันธุ์ตามที่เราต้องการนะ ฉะนั้นบรอกโคลีเนี่ยก้อยก็จะซื้อเมล็ดเอาดีกว่าค่ะ จะได้ไม่กลายพันธุ์นะ เก็บเองก็เลยกลายพันธุ์ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย เก็บเลยโอเคค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ สองต้นรวมกันก็ได้จานหนึ่งพอดีค่ะ เก็บผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีที่ก้อยเอากลับมาบ้านนะ ตอนแรกก็แตกนิดเดียวค่ะ พอเอากลับมาบ้านเท่านั้นแหละ ดอกมันออกมาจากใจกลางเลยค่ะ ข้างนอกก็จะแตกกรอบแบบนี้ เออ นี่ค่ะ เอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบกินนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเห็นแบบนี้อร่อยมากนะคะ หวานมากเลย เดี๋ยวก็จะลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ วันนี้ทำน้ำพริกดีกว่า น้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวลวกจิ้มน้ำพริกกินดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปทำต้มจืดให้ป้าปาด้วย น่าจะอร่อยเนาะ โอเค ทำอาหารก็เลยค่ะ
วันนี้ก้อยก็ได้ทำอาหารง่ายๆนะคะ ทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็ข้าวสวยค่ะ กินในตอนเที่ยงนะคะ เสร็จแล้วตอนบ่ายเดี๋ยวพาไปสวน ไปชมซากุระกันค่ะ ตอนนี้ดอกซากุระเริ่มจะบานนะคะ ทุกที่ก็จะเต็มไปด้วยดอกซากุระค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้า โรงเรียนนะคะ สวนสาธารณะ หรือว่าบ้านเรือนต่างๆที่ปลูกต้นซากุระค่ะ ก็จะบานสวยเต็มต้นแบบนี้ แต่ซากุระจะไม่มีกลิ่นนะคะ จะมีแต่ดอกแบบนี้ทั้งต้นเลย แล้วก็กลีบจะค่อยๆร่วงมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะบานก็เลยร่วงไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านก้อยนะคะ จะเป็นสวนสาธารณะที่มีต้นซากุระต้นใหญ่อยู่สองต้นค่ะ แล้วก็กิ่งก็จะห้อยย้อยลงมาด้านล่างนะคะ คนที่ชอบไปถ่ายรูปเซลฟี่กับดอกซากุระก็จุใจไปเลยค่ะ มีหลายมุมนะคะ ถึงแล้วค่ะ สวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆบ้านก้อยเองค่ะ อากาศที่อบอุ่นขึ้นทำให้ดอกซากุระบานเต็มที่ แล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยนะคะ เสียงเจี๊ยวจ้าวของเด็กๆดังลั่นสนามเลยค่ะ สำหรับดอกซากุระจะเป็นดอกไม้ประจำชาติของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีลูกไม่มีผลแล้วก็ไม่มีกลิ่นหอมค่ะ จะเป็นดอกซากุระบานเต็มต้นแบบนี้ แล้วก็ภายในประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่บานเต็มที่แล้วก็จะโรยร่วงไปนะคะ มีบางปีนะคะที่เราไปชมดอกซากุระไม่ได้ ถึงดอกซากุระจะบานทุกปี แต่ว่าบางปีก็อาจจะมีเมฆ มีฝน มีหิมะนะคะ ทำให้อุปสรรคเยอะในการชมซากุระ ซากุระที่ดีก็คือวันที่อากาศแจ่มใสมีแดดค่ะ แล้วก็ดอกซากุระบานเต็มต้นถือว่าวันที่อากาศดีทุกคนจะไปนั่งชมซากุระแล้วก็รับประทานอาหารกันนะคะ เรียกว่าโอฮานามิค่ะ คลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ